รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะพบกับรายการส่องธรรมเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ในเวลาเดียวกันนี้ แน่นอนที่สุดนะคะ เรื่องราวของการเดินทางของรัฐมณีกังวานไกลและทีมงานยังคงเดินทางไปตามวัดต่างๆท่านผู้ชมนั้นอาจจะใช้เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับการที่จะเช็คอินว่าวันนี้เราจะไปทำบุญกันที่ใด และรัฐมณีมีอะไรมาฝากค่ะ
ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้ ถ้อยคำนั้นตราตรึงอยู่ในพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ขณะที่ประทับรถยนต์พระที่นั่งที่จะพาพระองค์ขึ้นเครื่องบิน เพื่อเสด็จกลับไปทรงศึกษาต่อในต่างประเทศ แต่ด้วยความเร็วของรถในวันนั้น พระองค์จึงมิได้ตรัสตามที่ทรงมุ่งหวังไว้ อย่างไรก็ตาม ถ้อยคำนั้นได้ปรากฏออกให้ราษฎรชาวไทยได้ประจักษ์แจ้งตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ราษฎรยังคงถวายความเคารพและความจงรักภักดี และพระองค์ก็ไม่ได้ทรงละทิ้งราษฎร ทรงห่วงใยทุกสุขของราษฎรทั้งในเมืองและในชนบทห่างไกล พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนพื้นที่ต่างๆ เพื่อทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ และสภาพปัญหาที่แท้จริงของแต่ละพื้นที่ เพื่อหาทางช่วยเหลือราษฎรเหล่านั้นให้มีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ความปรารถนาที่จะได้มีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรในพื้นที่ เพื่อที่จะได้ทราบสารทุกข์สุขดิบของพวกเขาเหล่านั้น ทำให้อุปสรรคไม่เป็นอุปสรรคในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนท้องที่ต่างๆ การพัฒนาจึงเกิดขึ้นในชนบทพื้นที่ห่างไกล ซึ่งมีอยู่มากมายหลายโครงการในปัจจุบัน ณ วันนี้ประชาชนชาวไทยล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อชาวไทยทั้งมวล พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ไม่ได้ทรงทอดทิ้งประชาชน หากแต่ได้ช่วยฉุดขึ้นมาจากหลุมแห่งความทุกข์ยาก นับว่าพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจทั้งปวงเพื่อประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริง สมดังที่ทรงตั้งสัจจะไว้